สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พูดไปหายใจไม่ทัน <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอืม <laughs> เรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับรอบบ่ายออกบ่ายโมงตรงนะ หาเตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบยาดมยาหม่อง <laughs> ยาดมยาหม่องไม่ต้องก็ได้ เตรียมเฮเตรียมกรีดกันนะครับอืม ห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะอ่าห้าหกเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหกสองหกสามหก สี่หกนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เน้นที่เจ็ดนะครับอ่าเจ็ดอ่าครับ หนึ่งสองสามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามเน้นที่หนึ่งสองสามนั่นนี่นะครับตามนี้นะครับส่วนที่เหลือนั้นก็เป็นตัวรองนะครับอ่าโอเคครับ เน้นที่เจ็ดก็ดูศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดคิดว่ามันจะมาหลักสิบหลักหน่วยตรงนี้แหละอืมถ้าเป็นตัวกลับก็เบาๆก็ได้นะครับประมาณนี้อืมครับ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดนะครับตามนี้นะครับหนึ่งหกสองหกสามหกนะครับตามนี้นะครับสำหรับ อ่าเราเข้ามาดูที่ เน้นที่เจ็ดก็ดูที่เจ็ดนะครับตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ เจ็ดนะครับที่ตรงนี้ครับ อืมตามนี้อันนี้ชุดวินเดอร์ ชุดวิน อันนี้เขาเรียกว่าเจาะเจาะนะเจาะนี่มักจะพลาดนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ อืมมันมักจะมาตัวที่อาจารย์ไม่ได้เจาะนู่น อืมในนี้มันไม่มา มามาแต่ตัวที่รอดหนีไปทางอื่นประมาณนี้อืม ส่วนสายรูดสายวิ่งก็ได้กินอยู่ประมาณนี้นะครับอืม ครับเจ็ดนะครับติดเจ็ดปักเจ็ดเอาไว้นะครับ หกกับห้าใครชอบก็จัดไปนะ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะอ่าออกบ่ายโมงตรงนะครับออกบ่ายโมงตรงนะครับ ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ สวัสดีครับ